สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กระแสฮือฮายังไม่สิ้นเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ คือ 2-3 วันมานี้กระแสคุณแอฟดังมากเลยละค่ะ บอกว่าแอฟทักษอรนั้นมีหนุ่มคุยด้วยแล้ว ข่าวนี้ออกมาจากใครเนาะ เพื่อนซีของ คุณแอฟทักษอรเองค่ะ ที่รายการสามแซ่บพูดออกมาว่า แอฟนั้นมีคนคุยด้วยแล้ว และยังไม่พอนะคะ อย่างเพจเจ๊มอย108ก็ออกมาพูดเช่นกันค่ะ ชาวเน็ตหลายคนต่างโยงไปต่างๆนานาเลยค่ะ บอกว่าเป็นต่อบ้างเป็น หมอเหน่งบ้าง เป็นคุณทิมบ้าง หรือว่า เป็นน้องตีบ้าง โอ้โห ต่างคนก็ต่างเชียร์กันไปต่างๆนานา ใครรักใครชอบใครก็เชียร์กันต่างๆนานาเลยล่ะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอฟทักษอรนั้นก็ออกมา confirm ทาง IG ตัวเองแล้วนะคะ บอกว่า แอฟยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลย โอเคค่ะ เราก็ยังพอมีหวังนะคะ ว่า แอฟน่าจะมีคนคุยด้วยหรือไม่ เรื่องนี้เราต้องตามต่อกันแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม โอเคนะคะ แต่ที่แน่ๆยังมีน้องตีค่ะ ออกมาให้สัมภาษณ์ บอกว่า ได้ยินข่าวลือมาแล้ว ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นตัวเอง ก็คงจะโชคดีมาก ความจริงแล้วน้องตีเป็นคนที่พูดเปิดอกมาตลอดเลยค่ะ บอกว่าเขานั้นชอบพี่แอฟ พี่แอฟคือสเปคของเขา เราจำกันได้ไหมคะ เมื่อก่อนนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เองน้องตีได้ไปรายการสามแซ่บของพี่แอฟค่ะ เขาได้เล่นละครสั้นกับพี่แอฟด้วยนะคะ แล้วตอนนั้นอาการของน้องตีโอ้โหหน้าแดงมากเลยค่ะ แล้วเขาก็เขินพี่แอฟหนักมากเลย แล้วเขาก็พูดต่อหน้าพี่แอฟด้วยนะคะ บอกว่าส่วนตัวแล้วน้องตีชอบพี่แอฟ เห็นไหมล่ะคะท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือพวกเราชาวเน็ต ก็เชียร์กันไปนะคะ รักใครชอบใครก็เชียร์กันไปไม่เสียหายใช่ไหมคะ เพราะว่าแอฟนั้นก็เป็นคนโสด น้องตีก็โสดค่ะ แต่ใครๆก็อยากให้น้องแอฟ หรือน้องตีเขามีความสุข เจอรักที่ดีๆ นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้เอามาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ หวังว่าจะมีคนชอบนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปดูคลิปความน่ารักน่ารักของน้องตีกับน้องแอฟกันนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ ที่รายการสามแซ่บ
เออ อ่ะต่อไปน้องตีกับพี่แอฟเชิญ
อะไรคะ
คุณจะได้เรื่องอะไรเนี่ย ว้าย
รักเธอ ฉันรักเธอ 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 ฉันรักเธอ
พอแล้วค่ะ
เอ้ยต้องเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เขินนะ
ต้องเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
คุณค่ะ พันตรีประจักษ์มาศักดิ์
ทำไมเขาต้องเรียกชื่อจริง
รักคุณคนเดียว
ทุกเรื่องเลย
พอไหมคะ อะไรอีกล่ะคะ
วันนี้ผมบอกรักคุณ ฉันรักเธอ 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 ฉันรักเธอ
ค่ะ
ก็จะทำไงได้อะ ก็ผม รักคุณไปทั้งหัวใจแล้ว
หอมแก้มกันหอมแก้ม
เอาเลย พุ่มกับสั่งแล้ว
ตายแบบสีชมพู
ยังไม่สั่งคัดเลย
มุมกล้องไม่ต้องตกใจค่ะตี
กล้องเหรอเมื่อกี้เหรอ
เดี๋ยวน้องตกใจ
ตอนนี้ใจผมเต้นแบบ
มีอย่างที่ไหนนางเอกบอกว่า เอาเร็วผู้กำกับสั่งแล้วสั่งแล้วรีบๆคุณรู้สึกไงติ๊ก
คือตอนนี้คือใจไม่อยู่กับตัวแล้ว
เหรอคะ
คือโดยส่วนตัวผมชอบพี่แอมอยู่แล้วด้วย
อันนี้
ดีค่ะ
ดี
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบอีกเหรอ
ของพี่แม่อาจจะมีสวีทกว่านี้แอปรับรองของพี่แม่นะ
อะละครดังค่ะ ถ้าแอปได้หมดขนาด
ก็ยินดีที่จะรับครับ
นี่คือขายงานไปหนึ่ง
ขายงานหนึ่งครับผม
มันใช่ไหมล่ะหลายคนอยากรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ ให้พี่แอฟเลยครับผม
เราแบบไม่กล้าแบบฟันธงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆตี๋ก็ไม่ทราบว่าผู้ชายคนนั้นที่แอฟคุยเป็นใครหรืออะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่พี่แอฟต้องบอกเองครับผมใช่
ตอนนี้ครูก็เชียร์เรามีจับคู่จิ้นตีแอปแอปตีเต็มไปหมด
ครับก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ ดีใจครับ
ได้เห็นไหมแบบคอมเมนต์แต่ละอย่างที่แบบว่า เราแน่นอนเราแน่นอน
ก็เห็นบ้างครับบางทีเพื่อนๆเนี่ยก็ส่งข้อความมาหาว่าใช่ตีหรือเปล่าบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรเงี้ยตีก็ ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง เพราะว่าเราเองก็อย่างที่บอกว่าเราได้มีการพูดคุยทักทายกันตามหน้า IG หรือว่าที่ทุกคนเห็นครับมีการกดไลค์มีการส่งอีโมจิน่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กันครับผม
หลุดแค่เอา
ครับ ก็ตีก็